ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แอฟในชุดนักศึกษาใสมาก ฮือฮาแอฟเผยรูปชุดนักศึกษาอวยพรวันเกิด นนกุล หน้าเด็กและสวยมาก เรียกได้ว่ายังคงเป็นคุณแม่ที่ยังสาวและสวยไม่เปลี่ยนสำหรับแอฟทักษอรที่ก้าวเข้าสู่เลขสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เห็นภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่แอฟ ทำเอาแฟนๆและคนดังมากมายถึงกับตะลึงในความสวยของคุณแม่ในชุดนักศึกษา ที่ราวกับย้อนวัยกลับไป สิบแปด อีกครั้ง โดยในอินสตาแกรมของแม่แอฟได้เผยภาพขณะสวมชุดนักศึกษาคู่กับพระเอกหนุ่มนนกุล พร้อมทั้งอวยพรวันคล้ายวันเกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งหนุ่มนนกุล ยังเข้ามาตอบรับคำอวยพรของแม่แอฟด้วย ตอกย้ำความสาวอ่อนวัยแบบสุดๆว่าขอบคุณครับ น้องรหัส ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ